สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้นะคะ พี่ออมจะมาเมาส์ภาพจากกองถ่าย Secret Invasion นะคะ เป็นซีรีส์ที่จะฉายใน Disney Plus Hotstar นะคะ รู้สึกว่าพี่ออมสนใจเป็นพิเศษ เพราะว่าแนวมันเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นแนวสืบสวน แนว spy ใครเป็นตัวจริงตัวปลอม แล้วพี่ออมชอบ spy มาก แล้วแถม cast นักแสดง แต่ละคนเนี่ยในเรื่องนี้เองนะคะ ไม่ใช่ขี้ๆนะคะ มีแม่มังโอลิเวียโคลแมนหลายคนเลยนะคะ เราก็มาเมาส์ ภาพในกองถ่ายกันบ้าง ภาพนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ฮาลิแฟกซ์ที่อังกฤษใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเขา set เขา set up ให้เป็นรัสเซียนะคะ เห็นไหมเห็นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาไหมคะ ดูนี่ ตุ๊กตารัสเซียมันเหมือนกับที่พอเปิดเข้ามาแล้วก็จะมีตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อย ก็เป็นที่รัสเซียนะคะ ชอบชอบรัสเซีย ชอบสาวรัสเซียด้วยนะคะดูนี่มีพงมีภาพนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เรารู้ว่าในสถานที่เนี้ยระเบิดขึ้นมาด้วยนะคะ มีเหตุการณ์อะไรสักอย่าง ตามสไตล์ spy นะ เพราะว่าหนัง spy ส่วนใหญ่ก็ต้องแบบชอบเดินทางไปแบบทั่วโลกนะคะ คุณไอซี่จะมีสาวรัสเซียมาแจมไหม <laughs> ตุ๊กตาแม่ลูกดกเหรอคะ คุณโอเอสเลียนบอกว่าอีเวนต์นี้ใน comic จะใหญ่มากเหรอ จะเปิดเผยตัวละครน้อยมาก ผมคิดว่าตัวละครลับน่าจะเยอะนะคะ could be นะคะ มีคนชอบ look คุณอมิเลียนะคะ คุณพิมพ์นะคะ donate มา thank you มาก ๆ เลย I love you นะจ๊ะ คุณรัฐกุลบอกว่าจะมีขยายความเรื่อง agent วลมาเอ่อเวลมาไหมนะคะ พูดถึงเมียเมียฮอกอายใช่ไหมเขาเป็น agent ของ SHIELD นะคะ คือพี่ออมไม่รู้ไงนิกฟิวรี่เนี่ย เหมือนกับว่าเขาไปอยู่บนฟ้านะคะ ไปอยู่ในแนวแบบสอดมากกว่า SHIELD แล้วอะฮอกอายยังอยู่ในทีมอเวนเจอร์ไหมคะ พี่ออมว่าเดี๋ยวเขาต้องบิวทีมใหม่ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะปูไปแบบ ค่อยๆปู ค่อยๆขยับ ค่อยๆใช้เวลา พี่ออมยังไม่รู้เลยว่า Endgame อุ๊ย Endgame Endgame ของ phase เนี้ยจะเป็นแบบจะเป็นตัวอะไรนะคะ แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะบิวไปอะไรที่ใหญ่กว่านั้นหรือเปล่า เพราะว่าอีเวนต์ใน comic ของ Secret Invasion เนี่ย พี่ออมรู้สึกว่ามันมันใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาจะปูไปใน Marvel ภาคสองกัปตันมาเวลนะที่เป็น The, The Marvels แต่คือไม่ชัวร์ว่า Storyline ของตัวสเกลเองเนี่ยมันจะยาวไปถึงนั้นไหม มันจะดีมากถ้ามันบิ้วไปสู่กัปตันมาเวลภาคสองอะนะพี่ออมรู้สึกนะคะ แล้วก็มีตัวละครคนนี้ด้วยนะคะคือยังไม่รู้เลยว่าเป็นตัวละครอะไรแต่ดูลักษณะมีคนลือๆมาน่าจะเป็นตัวร้ายนะคะแต่ทีนี้มาพูดถึงแม่มังของของใครของพี่ออมดีกว่าค่ะดูลุคนี้นะคะเห็นมีคนเม้นแวบๆว่าผอมเออแต่ผอมจริงๆนะแต่คือในในภาพในกองถ่ายอ่ะคือเห็นว่าเขาเดินเดินอยู่แล้วก็เหมือนกับระแวงว่ามีใครตามเขามาหรือเปล่านะคะแล้วก็ภาพนี้ก็กอดกลมกับมาเรียฮิลมาเรียมาเรียฮิลนะคะ คือน่าจะรู้จักกัน ถามทางบ้านคิดว่าจะเล่นเป็นตัวอะไรแม่มังเป็นสเกลหรือเปล่า I think she might be นะคะที่ลือๆกันอยู่ มันมีอยู่สองทิศทางนะคะทิศทางที่หนึ่งเนี่ยคือเป็นอาบิเกล แบรนด์แต่คนนี้ก็เป็น agent ของ สอด แต่คนนี้ก็เป็นลูกครึ่งเอเลี่ยนเหมือนกันนะคะแล้วก็มีความผมเขียวไหนไปดูดูขอดูภาพแม่มังก่อนภาพกองถ่ายผมนางมีซ่อนเขียวไว้หรือเปล่าแต่คือแบบเออชุดมันก็เขียวนะแต่ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรกันหรือเปล่าแต่ก็เท่ดีนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ agent agent คือในใน comic มันกับนางอยู่ SHIELD มาก่อนแล้วก็อยู่ สอด แล้วจากในภาพนี้ก็มีการแบบว่า มีการกอดมาเรฮิลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น agent ก็ได้นะคะมีสิทธิ์อยู่เหมือนกันนะคะ โรชนัทนะคะบอกว่าเป็นเจ้าหญิงของสกาลนะคะน่าจะพูดถึงนี่เลยค่ะ Queen วาเรงเก แปลงร่างใช่ไหมปลอมตัวเป็นเจสสิก้าดรูด้วย อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่เลยนะมีสิทธิ์เหมือนกันนะคะเพราะหนึ่งนางเป็นแม่มังใช่ไหมนางเป็นแบบ my queen พี่ออมขอ bend the knee ให้ my queen นิดหนึ่งนะคะเพราะตัวละครก็ค่อนข้างที่จะ big deal อยู่พอสมควรนะคะแบบปลอมตัวเป็นคนอื่นแต่คือเขาจะดึงเป็นเจสสิก้าดรูเหรอ I don't know ว่ะดึงมาได้อะ Spider Woman เนี่ย หรือว่าเขาไปตกลงแบบเดียวอะไรกันอีกจากโซนี่แล้วหรือเปล่านะคะมีคนถามโอลิเวียโคแมนล่ะครับ โอลิเวียโคแมนนะคะยังไม่โผล่มาเลยนะคะพี่ออมว่านางอาจจะเป็นแบบตัวใหญ่อะคืออาจจะไม่ได้เป็นเป็น field agent อะไม่ได้ออกไม่ต้องลงสนามเองนะคะแต่คือแบบถ้าเอามาต้องเล่นนางเยอะหน่อยเนอะ นางไม่น่ามาเป็นแบบตัวประกอบเล็กๆน้อยๆอาจจะมาเหมือนกับเป็นรับเชิญแล้วก็ปูทางให้นางอยู่ใน เอ็ม ซี ยู ต่อไปให้ได้นะคะคิดว่านางแบบเป็นเป็นศัตรูหรือว่าเป็นผู้ร่วมงานกับทางชิลหรือทางนิกฟิวรี่เอง อยากให้เดซี่มาเออพี่ออมเห็นมีคนอยากให้แบบเควกหรือว่า Agent เมย์ใช่ไหมแต่เหมือนกับทั้งคู่เขาก็บอกแล้วใช่ไหมว่าเหมือนกับจะไม่มานะคะแต่คือถ้าจะมาจริงๆนะ ก่อนที่ หนังจะมาหรือว่าซีรีส์จะฉายอ่ะพี่ออมว่าเขาน่าจะออกมาเปิดเผยอะไรมากกว่านี้นะคะจำได้ไหมตอนที่ก่อนหน้าสไปเดอร์แมนฉายอยู่ดีๆเควินไฟกี้ก็ออกมาพูดเองเลยว่า เออเนี่ยเดี๋ยว Daredevil เนี่ยเรากลับมาอยู่ใน เอ็ม ซี ยู แล้วนะถ้าจะกลับพูดว่าถ้าจะกลับมาก็จะเอาคนเดิมมาเล่นคือมันจะต้องมีอะไรแบบหยอดหยอดมาให้เรารู้ก่อนนะคะ แต่ยังเดาทิศไม่ออกเลยอะแต่ชอบเหมือนกันนะอยากเห็นแนว spy ว่าจะเป็นยังไงเธอจะมาดีในภาพนี้ผอมมากเธอจะมาดีหรือเธอจะมาร้ายนะคะคุณ พี เอส ห้าสิบสาม บอกว่ามีสิทธิ์เจอจอห์นสโนว์ไหมครับคงจะเจอกันในสักวันนะแต่พี่อมคิดว่าอาจจะยังไม่รีบนะคะยังไม่รีบนะคะ แต่ให้โหวตให้โหวตอยากให้เป็นใครเดี๋ยวทำโพลดีกว่านะคะ แม่มังรับบทอะไรนะคะ อาบิเกลนะคะคอมมานโดแล้วกัน แอน อเมริเกลแบรดนะคะแต่เขียนคอมมานโดกับใครวะควีนควีนวารังเก้ เอาอีกอันนึงแล้วกันอีกอันนึงตัวละครอื่นนะคะ Ask your community โอเค ในตัวละครอะนะตัวละครเนี้ยอบิเกลเนี่ยเขามีเชื้อยีน X ผสมอยู่ด้วยอืมอืม แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบ full on Skrull คือแบบพี่ว่าทิศทางมันน่าเล่นทั้งคู่เลยอะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะคะพี่อมดึง pop up chat ก่อนทุกคนจะได้เห็นว่าโพลมีคนโหวตไปแล้วเท่าไหร่นะคะ ตัวละครอื่นทำไมดิฉันสะกดอย่างนั้นล่ะคะ มีคนบอกว่า มาเวลจะเน้นอวกาศกับผีสางใช่ไหมครับ <laughs> นั่นน่ะสินะคุณเดอะเติร์ดบอกว่าอยากให้โอลิเวียโคลแมนเป็น queen เอออันนี้ก็ make sense อยู่นะแต่ could be นะคะ could be her ก็ได้นะถ้านางเป็นแบบ Queen Skrull แต่ว่าในเหมือนใน comic จะดูสาวกว่าหน่อยนะคะแล้วแล้วตัวละคร queen อันนี้เองเนี่ยเขาก็มีความแบบคลั่งศาสนาสูงเหมือนกันเป็น religious sect ซีรีส์ฉายเมื่อไหร่ครับเขายังไม่ได้มีบอกเป็นทางการอะไรเลยนะคะที่มีบอกเป็นทางการอันเดียวก็คือ Moon Knight นะคะแต่พี่ออมคิดว่าเราน่าจะได้ดูพวกชีฮงชีฮักอะไรให้เสร็จก่อนไม่แน่ใจว่ามิสมาเวลจะเลื่อนหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดคิดว่าน่าจะได้ดูหลัง Moon Knight She-Hulk แล้วก็ Miss Marvel นะคะ แต่ when I am not sure นะคะ I don't know นะคะน้องจอยรับบทไหนเหรอ Magik หรือ Black Cat ด้วยความลำเอียงส่วนตัวนะคะคิดว่าอยากให้เป็น Magik แต่อยากให้มา อยากให้ไฟกี้ดูด้วยอยู่ในใจจักรวาลของกี้นะคะไม่ค่อยอยากให้อยู่ในจักรวาล โซนี่เท่าไหร่ เนี่ยถ้าสมมุติว่าจะโยง X-Men นะเอาเป็นแบบอบิเกลอบิเกลก็ได้เนาะนางจะได้แบบว่า มียีน X คือเราอกหักมาเยอะไง ไม่ว่าจะเป็นวานด้าที่รอใครก็ตามที่จะมา introduce X gene ไม่มาสักทีนะคะ ในขนาด Eternal คิดว่าจะมีก็ โอ้ไปเล่าเรื่องหุ่นยงหุ่นยนต์เงงนะคะ เงงหนักเลยก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะเป็นยังไงนะคะ คุณซาตานโซนะคะ ชอบดูพี่ออมมากครับ ทั้ง recap วิเคราะห์ขายแกงนะคะ Queen Skull มาฮักลิงก็ต้องมานะคะ คุณโมดนะคะบอกว่าโหวตอาบิเกลนะคะ thank you มาก ๆ เลย คุณน้องแงวกูสนะคะ จะโผล่มาอีกไหม ต้องมานะ หวังว่า มาแบบ ไม่ต้องมาเป็นนัยสำคัญอ่ะ คือแต่แบบเออมาบ้างก็ดี คุณเรนทนบอกว่าถ้านางมา braid ผมจะฮามาก ปกติอ่ะนางจะชอบอ่าแม่มังเองเปียนางจะสวยใช่ไหมทรงผมก็จะ แงมนิดนึง แต่พี่ออมชอบคนผมสั้นนะประมาณนี้กำลังชอบเลยนะคะ แบบนี้ก็โอเค work อยู่แต่ว่าอันนี้คือแบบมันชุดนางมัน casual อ่ะ พี่ออมคิดว่าภาพที่เราเห็นนี่ไม่ใช่ final form ของนางนะคะ แต่เราไม่รู้ว่า final form ของนางเนี่ย จะเป็นอาบิเกลที่มี X ยีนลูกครึ่งลูกครึ่งเอเลี่ยน สุดเท่หรือจะเป็นแบบว่า Queen my Queen คุณฟลินบอกว่าเมื่อคืนฟินมากครับโบบาเฟตนะคะ สาวผมแดงพี่ออมกำกับตอนล่าสุดนะคะ คุณไบรท์นะคะ คุณไบรท์จุลศิกนะคะ เริ่มนางนะคะ อ่าช่วงนี้นะคะ ขอขึ้นคำว่าโบนัสนะคะ ถามอะไรถามมาได้นะคะ เบลดรอนานมาก พี่ออมยังไม่ค่อยตื่นเต้นกับเบลดเลยขอบอก แต่คิดว่า คิดว่าถ้ามานะ ถ้ามาก็ตื่นเต้น แต่คือมันยังไม่มาไง ก็เลย ยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะ ฮีโร่ตัวไหนจะมาในซีรีส์เรื่องนี้ พี่ออมคิดว่าถ้ามันจะปูไป The Marvels นะคะ กัปตันมาเวลภาคสองเนี่ย ควรจะมีคนในหนังกัปตันมาเวลภาคสอง มาด้วย หมายถึงกัปตันมาเวลเองอะนะ อยู่น่าจะห่างไกลพอสมควร ถ้ามาอาจจะเป็นแบบ เหมือนในชางชีอะที่โผล่มาแบบแบบลักษณะนั้นคือไม่ได้มาตัวเป็นๆนะนะ could be นะคะ หรือว่า แต่เรื่องมันโตเกินพี่ออมนึกถึงมิสมาเวลไม่ออก แต่ถ้ามาเกี่ยวกับ SWORD เนี่ย อาจจะมีโฟตอน อาจจะมีมอนิก้าแรมโบมาสเปกตรัมนะคะ ไม่รู้จะว่าจะใช้ชื่ออะไรยังไม่รู้เลยนะคะ คุณไอซี่บอก maybe มอนิก้านะคะ I think so too นะคะ could be เพราะมันเกี่ยวกับ SWORD ด้วยใช่ไหม แต่คือพี่ออมมันยังไม่รู้ไงว่ามาเรียฮิลกับนิกฟิวรี่ operate under Shield or SWORD or เป็นแบบ independent something นะคะ แต่อันเนี้ยเหมือนกับพล็อตเขาบอกว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบทั่วโลกเลย นิกฟิวรี่จะต้องไปสืบหาให้ได้ว่าใครฝังอยู่ในองค์กรตัวเองบ้างอยู่นานแค่ไหน แล้วก็อยู่ลึกแค่ไหนนะคะ คุณวันด้าบอกว่าถ้าเดดพูลเข้ามาในจักรวาลมาเวลพี่ออมอยากให้มาแบบไหนครับนะคะ ไม่รู้อ่ะ คือตอนนี้นึกภาพไม่ออกนะคะดิสนีย์มาเวลเองเนี่ยก็เริ่มเป๋ไปพอสมควรนะคะ หลังจากที่แบบเขา peak สุดอ่ะ เหมือนกับพอมาเวล peak สุดแล้วเขาคิดว่าฉันจะทำอะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ย แต่พี่ออมรู้สึกว่า maybe not maybe ฉันไม่สามารถทำอะไรทุกอย่างก็ได้ เพราะว่า รายได้เนี่ยหลังๆมันเริ่มแผ่วลง ถ้าไฟกี้จะเอามาแล้วเนี่ย ถ้าเขาจะแบบนิวทำให้แบบกด เดดพูลลงจนหมดความเป็นเดดพูลนี่ก็ยังระแวงอยู่นะคะ แต่พูดถึงเดดพูลจะบอกว่าเหมือนกับเดดพูลเนี่ยเป็นคนวางแผนที่จะฆ่านะฆ่าแบรนด์หรือฆ่าฆ่าเรสกัลจำไม่ได้จำจำไม่ได้นะคะ เหมือนกับว่า เดดพูลฆ่าตัวละครไหนตัวสักตัวนะคะสองตัวเนี้ยอ่ะคุณธรรมนัสบอกว่าจริงๆเดดพูลฆ่าสกอลควีนแล้วทุกคนคิดว่าออสบอร์นนะคะ thank you มากเลยคุณธรรมทัศน์ ทำให้ทำให้สร้างทีม Dark Avenger นะคะ The Marvels คงจัดเต็มเพราะปู end credit ไว้หลายเรื่องมากนะคะ หวังว่าหวังว่าหวังว่าจะ work นะคะ อยากให้แบบ เข้มข้นเข้มข้นนะคะ คุณพานุพัฒน์นะคะ มีวิดีโอใหม่หลุดมาเหรออ่ะเดี๋ยวไปดูนะคะพี่อมดู Snowpiercer ไหม ดูอยู่นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะบอกว่าเคืองมากเพราะว่าอะไรนะคะ เมลินดา เมลานี่ เมลานี่ไม่โผล่มา โกรธค่ะโกรธ ดิฉันโกรธ <laughs> เมลินี่ของพี่ออมทำไมไม่มานะคะ คือรู้สึกว่าตัวนำเขาไม่ค่อยมีเสน่ห์เท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ยังชอบแบบพล็อตแล้วก็ storyline อะไรต่างๆอยู่ก็คือก็ก็คงดูต่อไปอะนะคะ มีคนบอกมีวิดีโอใหม่เหรอ Secret Invasion ใช่ไหม ดูวิดีโอสิ เนี่ยเหรอ Pull up during the aftermath of the explosion and the chaos while shooting Secret Invasion. ไม่ได้ดูมีความ urgency เลยนะเมื่อกี้หมายถึง urgency แบบเพราะฉันต้องรีบทำอะไรสักอย่าง maybe sad maybe observe เนี่ยเห็นไหมเพราะทุกคนดูเหมือนกับมี some sense of urgency เล็กน้อย หรือใครตัวจริงตัวปลอมเป็นไรไม่รู้ชอบตัวละครร้ายนะคะ แต่ดีก็ได้นะ นางพึ่งไอ้นี่ไง นางพึ่งร้ายมา หรือว่าอันนี้นะคะ นางอาจจะได้ยินเสียงระฆังเกิดขึ้น แล้วก็สติหลุดนะคะ เอามังกรเผา burn them all <laughs> แปลกๆเนอะแม่มัง แต่เขาอาจจะแบบว่าเห็นแล้วเศร้าเสียใจในการที่ใครทำหรือเปล่า Is that it? นางร้ายตอนจบเควินเห็นเลยเอามาร้ายต่อละคะ โอเค พี่ออมอยากให้ Young Avenger เป็นคนเดิมที่โตหรือ recast นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าพูดถึงตัวละครไหน ถ้าเป็นบิลลี่กับทอมมี่เนี่ย พี่ออมอยากให้ recast นะคะ พี่ออมรู้สึกว่าเด็กไป แต่ถ้าเป็นแบบว่า โอ้โห เคทบิชอปของพี่ออม ไม่ต้อง recast ขอร้อง คนนี้เคซี่แลงนะคะ ก็น่ารัก คนนี้เล่นซีรีส์ใน Netflix นะคะ เฮลี่นี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ พี่ออมตายค่ะ คนนี้น่าเป็นห่วงอยู่เล็กน้อย คือ on paper นี่ตัวละครนี้น่าเป็นห่วงมาก คือมันน่าจะ cringe มาก แต่ว่าเท่าที่เห็น เอ็ม ซี ยู ทำกับเคทบิชอปแล้ว คือถ้าเทียบความ annoying นะ ใน comic นี่นางเยอะกว่านี้เยอะอะ อันนี้ดูเหมือน เอ็ม ซี ยู tone down มาพอสมควรนะคะ keep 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 นะคะ แต่ว่าสองคนนี้เนี่ย พี่ออมว่าเด็กไปนิดนึงนะ ควรจะแบบวัยรุ่นหน่อยนะคะ คุณ overdose Y overdose เหรอคะ donate มานะคะ บอกว่าผมตามดูมาตลอดไม่เคยหนับหนุนแม่หมีเลยครับ มีน้อยแต่มีใจให้ตลอด ขอบคุณมากๆนะคะ บิลลี่กับทอมมี่นี่ชายเลยครับ ไม่ใช่ยังนะคะ อยากเห็นฟลอเรนซ์พิวในหนังนะคะ บางนางมาแรงมาแรงจริงๆ คนนี้นะคะ คุณคิตตี้บอกว่าคิดยังไงกับ Snow White Live Action ไม่มีคนแคระ ก็ Snow White ที่ไม่ไว้นะคะ คนแคระที่ไม่แคระ คือเราไม่เข้าใจจะทำ Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ดทำไม จะรีเมคทำไมทำเรื่องใหม่ไปเลยค่ะ ไม่มีใครว่า แต่พี่ออมปกติไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ แต่คือไม่เข้าใจไง แต่ไม่ได้หมายความว่าพี่ออมไม่ไม่โอเคกับความหลากหลายนะ พี่ออมโอเคกับความหลากหลาย ถ้ามันเหมาะสมหรือไม่ไปบิดตัวละครจนแบบจนมันไม่ใช่ของเดิมนึกออกไหม คือถ้าทำใหม่ก็ทำไปเลยนะคะ แต่พี่ออมคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ ถ้าคนอยากจะสนับสนุนอะไรก็สนับสนุนนะคะ แล้วถ้าใครไม่ถูกใจอะไรไม่อยากสนับสนุนพี่ออมก็สนับสนุนเช่นกัน คือแบบ do whatever you please นะคะ เป็นสิทธิ์ของเรานะคะ คุณไอซี่บอกหนูผีเอาใจใครไม่ถูกเลยจริงค่ะ ต้องหา balance ตรงกลางนะคะ ตอนนี้มันเหวี่ยงแบบเหวี่ยงอะ ซ้ายสุดบ้าง บางทีขวาสุดบ้าง สักพักมันจะมาตรงกลางนะคะ ตอนนี้ก็เดือดกันไปก่อนนะคะ คุณ Y Overdose นะคะ บอกว่าในหมอสองพี่คิดว่าข่าวลือหรือตัวละครไหนที่ลือๆกันน่าสนใจที่สุดสำหรับพี่ที่คิดว่าว้าวแน่ๆนะคะ ที่พี่ออมคิดว่าว้าวแน่ๆ ถ้าโทบี้แม็กไกวร์เนี่ยมาในหนังด้วย คือให้เห็นว่ามันเป็น multiverse จริงๆ แล้วโทบี้มา ในเนื้อเรื่องก็น่าสนใจ แต่มันจะมันน่าสนใจกว่าที่ผู้กำกับเนี่ยเป็นคนกำกับสไปเดอร์แมนมาทั้งสามภาค และสามารถดึงโทบี้มาได้แบบได้กลับมาเจอกันอีก ในบทบาทสไปเดอร์แมนเดิม พี่อมว่ามันสำหรับพี่อมน่าสนใจมาก แต่มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องแบบ behind the scene เล็กน้อยนึกออกใช่ไหม แต่ชื่อมันบอกว่า Multiverse of Madness เนี่ย ถ้าจะไม่มีแบบคนมาจาก verse อื่นมันก็ ใช่ไหม ใช่ไหม ผมว่าข่าวลือหมอแปลกสองคือเขาจะจ่ายค่านักแสดงหมดไหมนะคะ แต่จริงๆหนังเรื่องนี้ก็พี่อมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะมากหรอก แต่อยากเห็น หมอแปลก เพราะว่าปกติเนี่ยพี่อมจะชอบหมอแปลกมากในการใช้เวทของเขา ตั้งแต่ใน Infinity War แล้ว แต่ว่ามาใน Far ไม่ใช่ Far From Home No Way Home ก็ต้องแบบ ต้องโดน sideline ไปนิดนึงนะคะ แพ้คณิตศาสตร์ แพ้คณิตศาสตร์ แบบอะไรนะ วงขด something <laughs> spiral อะไรอย่างเงี้ย โอ้ ตามไม่ทันนะคะ ต้องคนเก่งๆ ต้องมาอธิบายอีกที แต่เหมือนกับโดน nerf เพราะฉะนั้นอยากให้ หมอแปลกเนี่ยโชว์ power ให้เต็มที่นะคะ แล้วก็อยากให้แม่มัง ไม่ใช่แม่มัง <laughs> แม่มดเว้ยไม่ใช่แม่มังนะคะ อยากให้แม่มดของพี่ออมเนี่ย ออกฤทธิ์ออกเดชสุดขีด นี่แต่ขอด่า look นิดหนึ่งได้ไหม คือมันบ่ได้นะคะ มันบ่ได้ คือมันก็โอเคแหละ อันนี้เป็นแบบเครื่องทรงหน้าหนาวอย่างเงี้ย คือแบบมิสซิดนิดนึง แต่ว่าดู look ดิ look at the hair from WandaVision it's just like นะ อันนี้ดูแบบ she's gone bad เหรอ ดูหน้าดู serious นิดนึงนะคะ คุณซานเชสบอกว่าหมอแปลกสองมีเซอร์ไพรส์มากกว่า No Way Home หลายเท่าบอกเลยเหรอคะ แต่เขาแบบ เขาแก้กันเยอะมากเลยนะ เหมือนกับถ่ายถ่ายแก้ใหม่กันเยอะนะคะ หวังว่าจะ work นะคะ praying for Rogue One ไม่เอาแบบยำเหมือน Justice League นะ ขอให้ยำแบบ Rogue One คือพี่อมว่าแฟนๆ ไม่ได้ขออะไรมากหรอก แล้วแล้ว Rogue One เองมันก็ไม่ใช่หนังที่แบบ ซับซ้อนแบบ complex เขียนบทเพราะมันยำมาเยอะใช่ไหม แต่ว่ามันมีซีนที่แบบ iconic อะใช่ไหมนึกถึงเวเดอร์มาแบบวุมวุม oh my god ขนาดพี่ออมไม่ได้อิน Star Wars ขนาดนั้นเห็นแล้วยังแบบว่าขนลุกซู่ค่ะ goosebump goosebump นะคะ all over เพราะฉะนั้นในหนังแบบอันเนี้ยนะ คือทำสิ่งที่เขาเคยทำมาแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ stay true to the character จัดไปเท่านั้นแหละนะ มีคนอยากให้วานด้าเป็นตัวร้ายนะคะ แล้วตายตอนจบเหรอ ไม่อยากให้วานด้าร้ายเลยพี่ออมนะคะ ร้ายได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาทำให้ให้ค่อนข้างที่จะเข้าใจความร้ายคือแบบว่า คือไม่ใช่คนเลวอะแต่สิ่งที่ทำอาจจะเลวร้าย ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือเปล่า เพราะอย่างวานด้าเองเนี่ย จะบอกเพิ่งย้อนดูวานด้า เราเห็นได้ชัดเลยว่าเธอไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายใคร แต่ถามว่าเธอทำร้ายคนจริงไหม yes คุณทำร้ายคนจริงๆนะคะ คือมันเป็นแบบเออแบบเนี้ยมันอินไง หรือว่าแบบอย่างอาร์เคนเองอย่างเงี้ย มีตัวละครร้ายๆบางตัวแบบเซลโก้ที่ที่พี่ออมชอบมากอ่ะ คือเขาก็ไม่ใช่คนดีใช่ไหม แต่ก็ เราเข้าใจอ่ะ เราแบบอินอ่ะ คือถ้าจะทำตัวละครให้ complex ขนาดนั้นนะ จะดีจะร้ายไม่ว่านะคะ แต่ขอแบบ ซับซ้อนมี layer อะไรแบบนี้นะคะ พี่ออมพูดถึง The Batman หน่อยครับ The Batman มันยาวมากอะค่ะ เดี๋ยวนี้เวลาใครพูดถึงหนังยาวๆ แล้วพี่ออมรู้สึกท้อแท้ คือสมาเป็นคนสมาธิสั้นขึ้นใช่ไหมอะตอนที่แบบตอนบินไปอเมริกาดู Fast Nine อะหลับไปสี่ห้ารอบนะคะ หนังมันยาว มันแล้วมันทำเหมือนกับแบบ เป็นหนังที่แบบกูซีเรียสมาก ซึ่งมันเป็นเรื่องเอารถทะยานออกไปนอกอวกาศ มึงจะซีเรียสอะไรขนาดนั้น คือแบบนะ <laughs> คุณพานุพัฒน์ถามว่าพี่ออมเคยดู A Discovery of Witch ไหมครับ เคยดูนะคะ ดูใน Amazon Prime เพราะพี่ออมสมัครไอ้นี่ไง เอ เอ็ม ซี Plus แล้วมันได้พวก Shudder แล้วก็ชื่ออะไร Sundance Sundance ที วี ใช่ไหม ดูอยู่นะคะ แต่ดูไม่จบนะคะ ดูเพราะชอบนางเอก นางเอกเขาเคยเล่นหนัง um, I am number four ไม่ได้เล่นเป็นนางเอกใน I am number four นะ แต่เล่นเป็นแบบ คนที่แบบใส่ชุดหนังเดินออกมาแล้วบ้านระเบิดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะตอนนี้นะคะ ตอกบัตรกันหน่อยนะคะ ใครยังอยู่บ้างนะคะ ตอกบัตรก่อนไปนะคะ ส่งเสียงกันซิ พี่อมจะดูอ่า Moonfall ไหมครับ คิดว่าดูนะคะ คิดว่าจะพาครอบครัวไปดู เพราะเป็นหนังแบบระเบิดระเบ้อเนาะ แบบสมัยก่อนนะคะ Discovery of Witch ภาพสวยมากฟิลผู้ดีอังกฤษนะคะ Thank you ทุกคนนะคะที่มาขอบคุณน้องแบมบี้ ขอบคุณคุณ Y Overdose นะคะที่ติปมานะคะ ขอบคุณคุณโมด ขอบคุณคุณซาตานโซนะคะ ที่สมัครเป็นสมาชิกตั้ง สิบเจ็ด เดือนแล้วนะคะ ขอบคุณคุณพิมพ์ด้วยนะคะ ที่ตึ๊บตรึบพี่ออมมานะคะ I love you ทุกคนนะคะ